และนี่คือสมุนไพรว่านงาช้างที่ทำการปั่นและกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกก่อนที่จะมาเป็นสมุนไพรว่านงาช้าง เราต้องหาว่านงาช้างให้ได้ซะก่อน สำหรับบ้านใครมีว่านงาช้างพันธุ์อื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นว่านงาช้างใหญ่แบบนี้นะคะทุกคน เมื่อเราได้ว่านงาช้างแล้ว เราก็เลือกลำที่มันแก่ที่สุด เพราะว่าลำที่แก่นั้นจะเป็นยาดีสำหรับการพอกหน้าของเราในวันนี้ ตัดให้เยอะ คือทำยิ่งเยอะยิ่งดีนะ เก็บไว้ได้นานมาก หลังจากตัดว่านงาช้างแก่ๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนอย่าให้มีดินติดอยู่ หลังจากเมื่อเราล้างเสร็จก็หั่นเป็นแว่นบางๆแบบนี้เอาที่เราถนัด เพราะว่าการหั่นว่านงาช้างเป็นแว่นบางๆนั้น มันจะทำให้ว่านงาช้างของเราในการตากแห้งสนิทและเร็วมาก ถ้าใครถามว่าสามารถนำไปอบได้ไหม บอกเลยว่าได้ ถ้าเกิดควบคุมอุณหภูมิของว่านงาช้างได้ แต่ยายลองทำแล้วคือไม่ประสบความสำเร็จ เลยต้องพึ่งแดดค่ะทุกคน เมื่อตากได้ประมาณ สองสาม แดดน้องก็จะแห้งและกรอบมากๆ เราจะนำไปปั่น ไปตำ ไปบดก็แล้วแต่ กรรมวิธีของแต่ละคนจะทำเลยค่ะทุกคน เพียงแค่นี้เราก็จะได้ว่านงาช้างไว้ใช้แล้ว